คุณรู้ไหมว่าสิ่งที่กำหนดความสำเร็จในชีวิตคุณ ไม่ใช่ฐานะที่คุณเกิดมา ไม่ใช่โชคชะตาที่คุณได้รับ แต่คือ mindset ของคุณ และนี่คือฟังทุกวันให้เป็นนิสัย รายการที่จะช่วยปรับวิธีคิด และเติมพลังให้คุณก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและทรงพลัง Mindset ไม่ใช่แค่ความคิดชั่วครั้งชั่วคราว แต่มันคือกรอบวิธีคิดที่กำหนดการมองโลกของคุณ คนสองคน เจอสถานการณ์เดียวกัน แต่ทำไมผลลัพธ์ถึงต่างกันสุดขั้ว เพราะคนหนึ่งมองเห็นปัญหา แต่อีกคนหนึ่งเห็นโอกาส สมมุติว่าฝนตกหนัก คนหนึ่งบ่นว่า โชคไม่ดีเลย อดทำงานต่อ อีกคนหนึ่งกลับบอกว่า ดีเลย ได้เวลานั่งโฟกัสงานในบ้าน เหตุการณ์เดียวกัน แต่ความคิดที่ต่างนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ต่างอย่างสิ้นเชิง Mindset คือรากฐานที่ซ่อนอยู่ในทุกการตัดสินใจ ทุกความพยายาม และทุกการลงมือทำ คุณอาจมีความรู้ คุณอาจมีทักษะ แต่ถ้าไม่มี mindset ที่ถูกต้อง สิ่งเหล่านั้นก็ไร้ค่า ในทางกลับกัน ต่อให้คุณเริ่มต้นด้วยศูนย์ แต่ถ้า mindset คุณแข็งแรง คุณก็สามารถสร้างทุกอย่างขึ้นมาใหม่ได้ เทคนิคแรก เวลามีปัญหาให้ถามตัวเองว่า สิ่งนี้สอนอะไรฉัน เพราะทุกปัญหามีบทเรียนซ่อนอยู่เสมอ เทคนิคที่ สอง ฝึกมองสิ่งเล็กๆ ให้เป็นชัยชนะ เช่น แค่ตื่นเช้ามาออกกำลังกาย หรืออ่านหนังสือ สิบ นาที สิ่งเหล่านี้คือการสร้าง mindset แห่งการชนะ เทคนิคที่ สาม ล้อมตัวเองด้วยคนที่มี mindset ดี เพราะพลังความคิดสามารถส่งต่อถึงกันได้ จำไว้นะ ชีวิตคุณเป็นผลลัพธ์ตรงของ mindset คุณ ถ้าคุณคิดเล็ก คุณก็ได้ผลลัพธ์เล็ก ถ้าคุณคิดใหญ่ คุณก็ได้ผลลัพธ์ใหญ่ และถ้าคุณมี mindset ที่ถูกต้อง คุณสามารถชนะทุกอย่างได้จริง ถ้า episode นี้ทำให้คุณเห็นพลังของ mindset อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องฟังทุกวันให้เป็นนิสัย แล้วเจอกันใน episode ถัดไป ที่เราจะพูดถึงการมองปัญหาเป็นโอกาส
คุณรู้ไหมว่า สิ่งที่ทำให้คนธรรมดา แตกต่างจากคนที่ประสบความสำเร็จ ไม่ใช่ว่าใครเจอปัญหาน้อยกว่า แต่คือใครสามารถมองปัญหาเป็นโอกาสได้มากกว่า และนี่คือ ฟังทุกวันให้เป็นนิสัย รายการที่จะช่วยปลุกพลังความคิด และสร้าง mindset ที่จะพาคุณชนะทุกอย่าง ปัญหาไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ แต่สิ่งที่เราควบคุมได้ คือ วิธีคิดกับมัน คนบางคนเห็นปัญหาเป็นกำแพง เลยหยุดเดิน แต่คนที่มี mindset แข็งแรง จะเห็นกำแพงเป็นบันได ที่ช่วยให้เขาก้าวสูงขึ้น สมมุติว่าคุณเริ่มธุรกิจ แต่เจออุปสรรคเรื่องเงินทุน คนหนึ่งอาจบอกว่า จบแล้วทำต่อไม่ได้ อีกคนหนึ่งกลับถามว่า ฉันจะทำยังไงให้เริ่มเล็กๆได้ โดยไม่ต้องใช้เงินเยอะ ผลลัพธ์สุดท้ายต่างกันอย่างสิ้นเชิง ทั้งที่เจอปัญหาเดียวกัน วิเคราะห์เชิงลึก ปัญหาไม่ได้มาเพื่อหยุดคุณ แต่มันมาเพื่อสอนคุณ ทุกครั้งที่คุณเจออุปสรรค สมองคุณจะสร้างเส้นทางใหม่ เพื่อหาคำตอบใหม่ และนั่นคือการเติบโตที่แท้จริง เทคนิคแรก เวลามีปัญหาให้เปลี่ยนคำถามจากทำไมมันถึงเกิดขึ้นกับฉัน เป็น ฉันจะเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ด้วยบ้าง เทคนิคที่ สอง แยกปัญหาใหญ่เป็นปัญหาเล็กๆ แล้วแก้ทีละส่วน การก้าวเล็กๆ ต่อเนื่อง จะทำให้ปัญหาใหญ่ค่อยๆ คลี่คลาย เทคนิคที่ สาม มองหามุมที่ได้ประโยชน์จากปัญหา เพราะในทุกวิกฤต จะมีคนที่เจอโอกาสเสมอ จำไว้นะ ปัญหาไม่ได้มาเพื่อทำลายคุณ แต่มันมาเพื่อสร้างคุณ ทุกครั้งที่คุณเลือกมองปัญหาเป็นโอกาส คุณกำลังก้าวเข้าใกล้ความสำเร็จมากขึ้น ทีละก้าว ถ้า episode นี้ทำให้คุณเปลี่ยนมุมมองต่อปัญหาได้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง ฟังทุกวันให้เป็นนิสัย แล้วเจอกันใน episode ถัดไป ที่เราจะพูดถึง ล้มได้แต่ต้องลุกให้ไว
คุณรู้ไหมว่า ความต่างระหว่างคนที่สำเร็จกับคนที่ล้มเหลวจริง ๆ ไม่ใช่ว่าใครไม่เคยล้ม แต่คือใครลุกได้ไวกว่า และนี่คือ ฟังทุกวันให้เป็นนิสัย รายการที่จะช่วยสร้าง mindset แข็งแรง ให้คุณก้าวผ่านทุกอุปสรรค ทุกคนล้มได้ ไม่มีใครเดินบนเส้นทางที่โรยด้วยกลีบกุหลาบตลอดเวลา แต่ความต่างคือ บางคนใช้เวลาลุกนานเกินไป จนเสียโอกาส ในขณะที่บางคน ล้มแล้วเรียนรู้ ลุกทันที และเดินต่ออย่างมั่นคง สมมุติว่าคุณกำลังขี่จักรยาน แล้วล้มลงกลางทาง คนหนึ่งนั่งบ่นว่าเจ็บ นั่งเสียใจ สุดท้ายก็ไม่กล้าขี่ต่อ แต่อีกคนหนึ่ง ปัดฝุ่น ลุกขึ้น ขี่ต่อทันที ผ่านไปหนึ่งเดือน คนแรกยังไม่เริ่ม ส่วนอีกคนปั่นจักรยานได้เก่งกว่าเดิม ความล้มเหลวไม่ได้เป็นศัตรูของคุณ แต่การจมอยู่กับมันนานเกินไป ตั้งหากที่เป็นศัตรูตัวจริง ทุกครั้งที่คุณล้ม มันคือข้อมูลใหม่ที่สอนคุณว่า วิธีนี้ไม่ work และคุณควรหาวิธีใหม่ เทคนิคแรก เมื่อผิดพลาดให้เขียนสิ่งที่ได้เรียนรู้ออกมา เพื่อเตือนตัวเองว่า ความล้มเหลวไม่สูญเปล่า เทคนิคที่ สอง จำกัดเวลาเสียใจกับความผิดพลาด อาจจะหนึ่งชั่วโมงหรือ หนึ่ง วัน แต่หลังจากนั้นต้องลุกขึ้นเดินต่อ เทคนิคที่ สาม ฝึกใจให้เชื่อว่า ทุกครั้งที่ล้ม คุณไม่ได้กลับไปเริ่มจากศูนย์ แต่คุณเริ่มใหม่พร้อมกับประสบการณ์จำไว้นะ ความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่ว่าใครไม่เคยล้ม แต่มันอยู่ที่ว่าใครลุกได้เร็วกว่า ล้มได้ แต่อย่าจมอยู่นาน เพราะทุกวินาทีที่คุณลุกช้า คือโอกาสที่หายไป ถ้า episode นี้ทำให้คุณเห็นคุณค่าของการลุกให้ไว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง ฟังทุกวันให้เป็นนิสัย แล้วเจอกันใน episode ถัดไปที่เราจะพูดถึง โฟกัสที่สิ่งที่ควบคุมได้
คุณรู้ไหมว่า หนึ่งในสาเหตุที่ทำให้หลายคนหมดแรง ไม่ใช่เพราะเขาไม่มีพลังพอ แต่เพราะเขาเอาพลังไปใช้กับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ และนี่คือ ฟังทุกวันให้เป็นนิสัย รายการที่จะช่วยให้คุณสร้าง mindset แข็งแรง เพื่อชนะทุกอย่างตั้งแต่ในใจตัวเอง โลกเต็มไปด้วยสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ สภาพอากาศ เศรษฐกิจ คำพูดของคนอื่น แต่สิ่งที่คุณควบคุมได้แน่ ๆ คือ วิธีคิดและการกระทำของคุณ เมื่อคุณเลือกโฟกัสกับสิ่งที่อยู่ในมือ คุณจะมีพลังมากพอที่จะเปลี่ยนชีวิตจริง สมมุติว่าคุณกำลังจะวิ่งมาราธอน แล้วฝนตกหนัก คุณควบคุมฝนไม่ได้ แต่คุณควบคุมได้ว่าจะหยุดวิ่ง หรือปรับวิธีวิ่งต่อไป คนที่เลือกปรับวิธีวิ่ง คือคนที่ไปถึงเส้นชัยได้ แม้สภาพอากาศจะไม่เป็นใจ การโฟกัสสิ่งที่ควบคุมได้ คือการใช้พลังอย่างฉลาด เพราะแทนที่จะเสียเวลาโทษโลกภายนอก คุณเอาพลังมาลงทุนกับสิ่งที่เปลี่ยนได้จริง และยิ่งคุณโฟกัสสิ่งที่ควบคุมได้ คุณยิ่งสร้างความมั่นใจให้ตัวเองว่า คุณคือผู้ขับเคลื่อนชีวิต ไม่ใช่เหยื่อของสถานการณ์ เทคนิคแรก เวลามีปัญหาให้เขียนสองคอลัมน์ ฝั่งหนึ่งคือสิ่งที่ควบคุมได้ อีกฝั่งหนึ่งคือสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ แล้วเลือกทุ่มพลังไปที่ฝั่งแรกเท่านั้น
เทคนิคที่ สอง ฝึกใจไม่ตอบสนองต่อสิ่งที่อยู่นอกการควบคุม เช่น คำพูดลบๆ จากคนอื่น ปล่อยไป เพราะคุณเปลี่ยนเขาไม่ได้ แต่คุณเลือกได้ว่า ไม่ให้มันมาทำลายใจคุณ เทคนิคที่ สาม เริ่มจากสิ่งเล็กๆ ที่คุณจัดการได้ทุกวัน เช่น เวลาตื่นนอน เวลาฝึกฝน การเลือกอ่านสิ่งที่มีคุณค่า สิ่งเล็กๆ เหล่านี้จะสร้างพลังให้คุณรู้ว่า คุณคุมชีวิตตัวเองได้จริง จำไว้นะ โลกนี้เต็มไปด้วยสิ่งที่คุณเปลี่ยนไม่ได้ แต่สิ่งที่คุณเปลี่ยนได้คือ mindset ของคุณ และเมื่อคุณโฟกัสกับสิ่งที่ควบคุมได้ คุณจะพบว่า คุณไม่ได้อ่อนแออย่างที่คิด แต่คุณคือผู้ขับเคลื่อนชีวิตตัวเอง ถ้า อี พี นี้ทำให้คุณอยากโฟกัสกับสิ่งที่อยู่ในมือคุณจริง ๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง ฟังทุกวันให้เป็นนิสัย แล้วเจอกันใน อี พี ถัดไป ที่เราจะพูดถึง คิดแบบเติบโต ไม่ติดกรอบ
คุณรู้ไหมว่า สิ่งที่ขังคนเอาไว้ ไม่ใช่กำแพง ไม่ใช่โซ่ตรวน แต่มันคือกรอบความคิดที่เขาสร้างขึ้นเอง และในทางกลับกัน สิ่งที่ทำให้คนก้าวไกลที่สุด ก็คือ mindset ที่เปิดกว้างและเติบโต คุณกำลังฟัง ฟังทุกวันให้เป็นนิสัย รายการที่จะช่วยให้คุณรีเซ็ตวิธีคิด และสร้างพลังใหม่ ที่จะพาคุณไปชนะทุกอย่าง ความต่างระหว่างคนที่หยุดอยู่กับที่ กับคนที่ไปได้ไกล ไม่ได้อยู่ที่ความฉลาดหรือทักษะ แต่มันอยู่ที่ ใครมองตัวเองด้วย Fixed Mindset และใครมองด้วย Growth Mindset สมมุติว่าคุณพยายามเรียนภาษาใหม่ แต่พูดผิดตลอด คนที่มี Fixed Mindset จะบอกว่า ฉันไม่เก่งเรื่องภาษาอยู่แล้ว เลิกดีกว่า แต่คนที่มี Growth Mindset จะบอกว่า ดีเลย ทุกครั้งที่ผิด คือโอกาสให้ฉันเก่งขึ้น และสุดท้าย ใครล่ะ ที่จะพูดภาษาใหม่ได้จริง การคิดแบบเติบโต ไม่ได้หมายถึงการคิดบวกแบบลอยๆ แต่มันคือเชื่อว่า ความสามารถทุกอย่างพัฒนาได้ด้วยการฝึกฝน และทันทีที่คุณเชื่อแบบนี้ ทุกความล้มเหลวจะกลายเป็นครู ทุกความยากจะกลายเป็นเวทีฝึก เทคนิคแรก เวลาล้มเหลวให้พูดกับตัวเองว่า นี่คือการเรียนรู้ ไม่ใช่ตัวตัดสินคุณค่า เทคนิคที่ สอง ตั้งเป้าหมายจากการพัฒนา ไม่ใช่แค่ผลลัพธ์ เช่น แทนที่จะบอกว่า ฉันจะต้องสำเร็จ ให้บอกว่า ฉันจะเก่งขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ทุกวัน เทคนิคที่ สาม ล้อมตัวเองด้วยคนที่คิดแบบเติบโต เพราะพลังความคิดมันส่งต่อถึงกันได้
จำไว้นะ ความคิดคือกรอบที่ขังคุณ หรือประตูที่เปิดให้คุณก้าวไปข้างหน้า ถ้าคุณเลือกคิดแบบเติบโต ไม่มีทางตันไหนที่หยุดคุณได้ ทุกเส้นทางจะกลายเป็นเส้นทางเรียนรู้ และทุกก้าวเล็กๆ จะพาคุณไปสู่ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ ถ้า episode นี้ทำให้คุณอยากเปลี่ยนกรอบความคิด อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง ฟังทุกวันให้เป็นนิสัย แล้วเจอกันใน episode ถัดไป ที่เราจะพูดถึง ลงมือก่อน แก้ทีหลัง
คุณรู้ไหมว่าศัตรูตัวจริงของความสำเร็จไม่ใช่ความล้มเหลว แต่มันคือการไม่เริ่มสักที และวิธีที่ง่ายที่สุดในการชนะมัน คือการลงมือก่อน แก้ทีหลัง คุณกำลังฟัง ฟังทุกวันให้เป็นนิสัย รายการที่จะช่วยสร้าง mindset ที่แข็งแรง และพาคุณก้าวไปสู่การลงมือจริง หลายคนใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการคิด การวางแผน รอให้ทุกอย่างพร้อมที่สุด แต่ความจริงคือ ไม่มีวันไหนที่ทุกอย่างจะพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าคุณรอความสมบูรณ์แบบ คุณจะรอไปตลอดชีวิต สมมุติว่าคุณอยากเปิดร้านกาแฟ คนหนึ่งนั่งคิดแผนธุรกิจเป็นเล่มหนาๆ วางแผนละเอียดไปถึง ห้า ปีข้างหน้า แต่ไม่เคยเปิดร้านจริงสักที อีกคนเริ่มจากมุมเล็กๆที่บ้าน ทดลองชงกาแฟ ขายให้เพื่อนบ้าน ปรับสูตรไปเรื่อยๆ ผ่านไปหนึ่งปี คนที่ลงมือก่อน มีทั้งร้านจริงและลูกค้าจริง การลงมือคือครูที่สอนเก่งกว่าหนังสือเล่มไหน เพราะมันให้บทเรียนจากของจริง และทุกครั้งที่คุณลงมือ คุณจะได้ข้อมูลใหม่ที่ไม่มีวันรู้จากการคิดอยู่เฉยๆ ความสมบูรณ์แบบไม่ได้เกิดจากการคิดก่อนเสมอไป แต่มันเกิดจากการเริ่มก่อนแล้วปรับไป เทคนิคแรก ตัดการรอให้พร้อมออกจากพจนานุกรมของคุณ เพราะการเริ่มแม้ไม่พร้อมยังดีกว่าไม่เริ่มเลย เทคนิคที่ สอง ใช้กฎ แปดสิบ ยี่สิบ ทำให้ได้ผลลัพธ์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยการลงมือแล้วค่อยปรับรายละเอียดทีหลัง เทคนิคที่ สาม กำหนดเส้นตายให้ตัวเอง เช่น ภายใน เจ็ด วันต้องเริ่มไม่ว่าพร้อมหรือไม่พร้อมก็ตาม จำไว้นะ คนที่รอความสมบูรณ์แบบจะไม่มีวันเริ่ม แต่คนที่เริ่มจะมีโอกาสพัฒนาไปจนถึงความสมบูรณ์แบบจริงๆ เพราะชัยชนะไม่ได้มอบให้กับคนที่คิดเยอะที่สุด แต่มอบให้กับคนที่ลงมือมากที่สุด
ถ้า episode นี้ทำให้คุณอยากลุกขึ้นเริ่มทันที อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง ฟังทุกวันให้เป็นนิสัย แล้วเจอกันใน episode ถัดไป ที่เราจะพูดถึง สร้างวินัยทางความคิด
คุณรู้ไหมว่าการชนะในชีวิตไม่ได้เริ่มจากการมีเงินเยอะ หรือมีโอกาสมาก แต่มันเริ่มจากการมีวินัยทางความคิด คุณกำลังฟัง ฟังทุกวันให้เป็นนิสัย รายการที่จะช่วยสร้าง mindset แข็งแรง และพาคุณก้าวไปชนะทุกอย่าง เริ่มจากในใจคุณเอง วินัยทางความคิด คือความสามารถในการเลือกสิ่งที่คิด ไม่ปล่อยให้สมองไหลไปกับความกังวล หรือคำพูดลบๆที่บั่นทอนคุณ เพราะถ้าคุณควบคุมความคิดได้ คุณก็จะควบคุมการกระทำและชีวิตของคุณได้ สมมุติว่าคุณอยากเริ่มธุรกิจใหม่ เสียงในหัวคุณอาจจะบอกว่า มันเสี่ยงเกินไป คุณไม่เก่งพอ แต่ถ้าคุณมีวินัยทางความคิด คุณจะตอบกลับไปว่า ฉันอาจยังไม่เก่งวันนี้ แต่ฉันจะฝึกจนเก่ง นี่คือพลังที่ทำให้คุณเดินต่อได้ แม้ในวันที่ความคิดลบพยายามหยุดคุณ ความคิดเปรียบเสมือนเมล็ดพืช คุณปลูกเมล็ดแบบไหน คุณก็จะเก็บเกี่ยวผลลัพธ์แบบนั้น ถ้าคุณปลูกความคิดลบซ้ำๆ คุณก็จะเก็บเกี่ยวความกลัวและความล้มเหลว แต่ถ้าคุณปลูกความคิดเชิงบวกอย่างมีวินัย คุณก็จะเก็บเกี่ยวความกล้าและความสำเร็จ เทคนิคที่ หนึ่ง ฝึกสังเกตความคิดตัวเองวันละ ห้า นาที จับให้ได้ว่าวันนี้คุณคิดลบหรือคิดบวกมากกว่า เทคนิคที่ สอง ทุกครั้งที่เจอความคิดลบ ให้ถามว่าความคิดนี้ช่วยให้ฉันโตขึ้นไหม ถ้าไม่ให้ตัดมันทิ้งทันที เทคนิคที่ สาม สร้างประโยคบวกที่ใช้ซ้ำๆเวลาท้อ เช่น ฉันกำลังพัฒนา หรือทุกวันฉันดีขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ประโยคเหล่านี้จะเป็นเกราะป้องกันความคิดลบ จำไว้นะ ความคิดคือรากฐานของทุกสิ่ง และวินัยทางความคิดคือกุญแจที่จะพาคุณไปสู่ความสำเร็จ ถ้าคุณควบคุมความคิดได้ ไม่มีอุปสรรคไหนที่หยุดคุณได้ เพราะคุณจะหาวิธีชนะมันจากข้างในก่อนเสมอ ถ้า episode นี้ทำให้คุณอยากฝึกวินัยทางความคิดให้เข้มแข็ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องฟังทุกวันให้เป็นนิสัย แล้วเจอกันใน episode สุดท้ายของซีรีส์นี้ ที่เราจะสรุปทุกบทเรียนกับหัวข้อ Mindset แบบนี้ ชนะทุกอย่าง
คุณรู้ไหมว่า ไม่ว่าคุณจะเริ่มจากตรงไหน จะมีหรือไม่มีต้นทุน สิ่งเดียวที่จะตัดสินอนาคตคุณจริง ๆ คือ mindset ของคุณ และถ้าคุณสร้าง mindset ที่แข็งแรงพอ ไม่มีอุปสรรคไหนที่หยุดคุณได้ คุณกำลังฟัง ฟังทุกวันให้เป็นนิสัย รายการที่จะพาคุณสร้างวิธีคิดใหม่ ที่จะกลายเป็นพลังให้คุณชนะทุกอย่าง ตลอดทั้งซีรีส์นี้ เราพูดถึงการสร้าง mindset หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็น มองปัญหาเป็นโอกาส ล้มแล้วลุกให้ไว โฟกัสที่สิ่งที่ควบคุมได้ และคิดแบบเติบโตไม่ติดกรอบ ทุกบทเรียนนี้กำลังรวมกันเป็นพลังเดียว คือพลังแห่ง mindset ที่ทำให้คุณเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ลองนึกถึงนักสู้ในเวที เขาอาจไม่ใช่คนที่แข็งแรงที่สุด เขาอาจไม่ใช่คนที่ตัวใหญ่ที่สุด แต่ถ้าเขามี mindset ที่บอกตัวเองว่า ฉันไม่มีวันยอมแพ้ เขาจะยืนหยัดต่อสู้จนถึงที่สุด และนั่นแหละที่ทำให้เขาชนะ Mindset คือรากฐานของทุกการกระทำ ถ้าคุณคิดเล็ก คุณจะทำเล็ก แต่ถ้าคุณคิดใหญ่ คุณจะหาวิธีทำใหญ่ให้ได้ ความต่างของคนสำเร็จกับคนที่หยุดอยู่กับที่ อยู่ที่การเลือก mindset ในทุกๆวัน เทคนิคแรก เริ่มทุกเช้าด้วยการถามตัวเองว่า วันนี้ฉันจะคิดแบบคนชนะ หรือคิดแบบคนแพ้ เทคนิคที่ สอง ฝึกเปลี่ยนคำพูดกับตัวเอง จาก ฉันทำไม่ได้ เป็น ฉันยังทำไม่ได้ แต่กำลังเรียนรู้ เทคนิคที่ สาม จบทุกวันด้วยการทบทวนว่า วันนี้ฉันเติบโตขึ้นตรงไหน แม้เพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าฉันชนะแล้วจำไว้นะ โลกภายนอกอาจควบคุมไม่ได้ แต่โลกภายใน คุณคุมได้เสมอ และเมื่อคุณสร้าง mindset ที่แข็งแรง คุณไม่ได้แค่ชนะปัญหา แต่คุณกำลังชนะทั้งชีวิต และนี่คือ episode สุดท้ายของซีรีส์ Mindset แบบนี้ชนะทุกอย่าง ถ้าซีรีส์นี้มีคุณค่าในชีวิตคุณ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องฟังทุกวันให้เป็นนิสัย เพื่อไม่พลาดแรงบันดาลใจใหม่ๆ ที่จะช่วยให้คุณเติบโต และชนะในทุกสนามของชีวิต